สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกลับมาเจอกันเป็นทุกวันนะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องโตคูต้าหนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับผมเป็นรุ่น high speed นะครับ เขียนไว้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบพัท high speed นะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับรุ่นนี้ นี่ครับดูหน้าตานะครับ ไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับไฟหน้าเนี่ยนี่คือไฟหรี่ด้านข้างนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะแถม มูเล่นะครับหน้าสี่มาให้ด้วย หน้าสี่นะครับ ด้านข้างครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะมีมอกนะครับ ติดมาให้ด้วย ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ได้ เติมน้ำมันเครื่องน้ำมัน ดีเซลน้ำผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวทำการลองเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวหมุน ลองเครื่องนะครับ ก็เป็นสินค้าขายดี อีกหนึ่งชิ้นของร้านนะครับ เปิดไฟนะครับ เนี่ยไฟหน้าครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ระวัง เบาอีก เบาอีก เอาพอละ โอเคครับเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวตรงเตรียมแพ็คเข้าลังนะครับนี่ลังสินค้า โตคูต้าครับ จัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางจังหวัด ชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามสั่งจองได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ